ร้านข้าวต้มบาทเดียว
ข้าวบุฟเฟ่5 บาท
นี่ราคาเนี่ยดูผ่านๆไม่มีถึงน้อยเลยนะ
บุฟเฟ่ข้าวสวยข้าวต้มได้หมดปลาไซส์เกือบโลนะ195 บาทบาท
30 บาทใส่ทุกอย่างมาเต็มพิกัดมาก
ฉ่ำซอสนะ
หมูกรอบให้เยอะจัด
ข้าวมันกุ้ง เยี่ยมเลย ตอนนี้อยู่ร้านข้าวต้มบาทเดียวซอยสยามไปกินอะไรดี
ผัดหอยลาย45 บาทต้มยำกุ้ง60 บาท
ข้าวต้มฟรีเหรอครับหรือว่าบัตร บุฟเฟ่ต์ครับข้าวบุฟเฟ่5 บาทนี่เรารีบมาตั้งแต่ร้านเพิ่งเปิดเลยนะ
เคยมาแล้วคนเยอะไงวันนั้นน่ะเมนูแนะนำด้วยไข่ปลาทอดน้ำปลานี่ราคาเนี่ยดูผ่านๆไม่มีถึงน้อยเลยนะแล้วข้าวยังบุฟเฟ่5
ไข่ปลาทอดน้ำปลา
บาทอีก
โอ้ราคาดีจัดข้าวก็ตักเองบุฟเฟ่
มาคนแรกเลยไม่มีใครมาก่อนเลย
อันนี้ข้าวต้มร้อนๆนุ่มๆเลยอ่ะ
ตักเต็มที่5 บาทเท่านั้น
บุฟเฟ่ข้าวสวยข้าวต้มได้หมด นี่มีเครื่องปรุงต่างๆน้ำพริกน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยกินนี้ดีกว่า เผื่อไปราดนะพริกโช คือน้ำจิ้มกับข้าวก็บริการตัวเองมีน้ำจิ้มบ๊วยด้วยซอสพริกตาม้าบินฮะซอสนี้คืออร่อยมันจะหวานๆหน่อยกินกับไข่เจียวอร่อยมาก
ซีฟู้ดป่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ข้าวสวย
ข้าวต้มดูเม็ดเรียงสวยน้ำคือขุ่นสวยเลยอย่างเงี้ยคือข้าวต้มในอุดมคติกับข้าวไม่มาคือไม่ไหวจริงตอนนี้หิวข้าว
โอ้กินข้าวกับน้ำพริกเหรอเฮ้ยกูอยากชิมอันนี้ว่ะมันคืออะไรวะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ้ยดีเลย
โอ้ยหมูกรอบฮะหมูกรอบ
หมูกรอบทอดเมื่อกี้สั่งอะไรนะทอดกระเทียมพริกอะไรเนี่ย
ทอดแบบแห้งๆเลยใช้หมูทอดกระเทียมฮะตอนแรกกูนึกว่าหนังไก่
ท่าทางแบบว่าหมักน้ำพะโล้มาใช้ได้
เหมือนกินพะโล้
ไม่ได้ใช้ช้อนแล้ว ดีว่ะ
ลุ้นฮะว่าจะคืออะไรฮะ
เฮ้ยแฮกึงสันคอทอด
แค่ นี่ไงกุ้งแช่บาท 30 บาทตอนแรกกูคิดว่า3
เฮ้ย บาทว่ะ
ตัวนะถูกมาก
30 บาทนะหมูกรอบผัดขิงไข่เค็ม
โอ้ ผัดพริกขิงฮะ
ดูดีทุกเมนูดูขนาดตัวก่อนนะไม่ขี้เหร่เลย 30 บาท
30 บาทเนี่ยมีมะระด้วย
ข้าวต้มกับกุ้งแช่
เป็นไงใช้ได้เฮ้ยผมกะหรี่หมูกรอบฮะ
ยังไง ดูดิหมูกรอบให้เยอะจัดต้องหมูกรอบ หมูกรอบดีมาก
ปูนิ่มผัดพริกเกลืออันนี้ก็อึ้งเหมือนกันนะดูปูนิ่มผัดมาสวยงามมีพริกหวานเนี่ยเฉยฉวนเลยเนี่ยมีกล้ามด้วย
เก่าไง
มุมแบบมาวินเลยเนี่ย
การผัดของเขานี่คือใส่ทุกอย่างมาเต็มพิกัดมาก
ข้าวหมดไปถ้วยแล้วนะฮะตอนนี้ฮะถ้วยที่2แล้วนะฮะ
ข้าวหมดไป ปูนิ่มนี่ต้องกินกับข้าวใช่ขาหมูกรอบ
โคตรชอบเลยเวลาอะไรกินแล้วข้าวต้มเนี่ยที่เด็ดเลย
ระวังร้อน
เยี่ยมเลยนี่ทอดมันกุ้ง กุ้งกับเกล็ดขนมปังเอามาจุ่ม
หมูกรอบพริกขิง
นี่ก็น่ากินนะพี่ขิงเนี่ย
ตอนนี้กูชอบที่สุดเลยนี่
ว่าหมูกรอบต้องอร่อยแน่เลยมันต้องหวานหวานแน่เลย คิดถึงย่าเลยย่ากูทำปลาราดพริกรสชาติแบบนี้แหละ อันนี้กุ้งส้มๆคือสีของกุ้ง จิ้มกับบ๊วยนะ อร่อยอร่อย
นี่ชิ้นใหญ่มาก
สันคอหมู
อันนี้ feel กินกับข้าวเหนียว
เอากะหรี่ฮะ
หาเพื่อน ราดซีฟู้ดแล้วกัน เป็นหมูกรอบแห้งๆแบบจิ้มดำได้หมดเลยอะ
จิ้มพริกได้
กรอบลั่นหัวเลย
จิ้มจิ๊กโฉฮะ
ร้อนอ่ะ
หมูกรอบจิ๊กโชว์ โอ้ หน้าตาแปลก
จิ้มซีอิ๊วดำดีกว่า อันนี้หมดก่อนฮะนี่อันนี้จะหมดอันนี้แรงมาก
ฝรั่ง ฟิลหมูตอนเช้าอ่ะ
ฮะต้องกินข้าวเยอะ
นี่ข้าวดีมาก
ๆยำกุ้งสุดท้ายดูนิ่มๆนะกุ้งดองหรือเปล่าตัวจิ๋วนะน่ารัก ไปนะ
ๆเฮ้ยคุณ
คือเซตเก่าเนี่ยก็ล่อหมดแล้ว แล้วกำลังจะสั่งแปะซาเพิ่มด้วย
นี่ล่อหมดแล้ว เหมือนกินออเดิร์ฟอะตรงเนี้ย
เมนูนี้มีได้ไงวะเนี่ยนี่ฮะโหดมากครับ195ได้เป็นตัวนี่คือน้องเคี้ยวกุด
ลาวทู
ยกที่2ได้เริ่มขึ้นแล้วนี่ฮะปลาไซส์เกือบโลนะ195 บาทตัวใหญ่มาก
ไม่ใช่กินได้
โอ้โห น้ำอร่อยมากใช้ได้นะเนื้อแน่นนะเนื้อเยอะนะ นี่ฮะ โหกินยากนะเนี่ย
นี่ลองละก้า
ปลาอร่อยปลาเนื้อไม่เละเนื้อดีน้ำเลี้ยบฮะขาดไม่ได้ในร้านข้าวต้ม
ยำปลาสลิดหยิดปลาสยำ
ใส่มะม่วงด้วยนะใส่กระดูกมาด้วยว่ะใส่ก้างมาด้วยจะลองหน่อยว่ามันจะกรอบหรือเปล่า
ก็จะไม่เคยเจอนะ
กินได้ไหมเนี่ย
ลองถ้ามันแข็งมากก็ไม่ต้อง
เฮ้ย
กรอบกรุบ
กินได้เป็นปลาสลิดแบบเค็มๆนะต้องเหยียบข้าว
เนี่ยข้าว
เปรี้ยวหวานลงตัวปลาทูก็มีผักบุ้งจริงๆของพวกนี้ควรเป็นเซตแรกนะ
นะครับ
ใช่
ฉ่ำซอสนะให้เยอะเนี่ยอันนี้ไข่เจียวฮะ basic ฟู
ครับนะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นจิ้มซีฟู้ดนี่เขาให้มาแบบล้นๆเลยเนี่ย
ว่า
ผมแสดงว่าน้ำจิ้มนี้เด็ด
ไม่ได้ให้ขอเขา
ขอเขาขอครับ
เฮ้ยผมเพิ่งดูไปดูมาแม่งก็เหมือนข้าวต้มไปเรื่อยๆนะต้มทรงเครื่อง เฮ้ยนี่ฮะหมดแล้วฮะแกงส้มแป๊ะซะเนี่ยเด็ดยำก็หมดทุกอย่างหมดวันนี้กินกันไปประมาณ15 เมนู
ว่านี่คือการกินข้าวต้มที่กินกับข้าวเยอะที่สุดในชีวิตกูแล้ว
กินเป็นบุฟเฟ่ต์เลยสัตว์1,370ครับเขาให้พอแล้วด้วยครับรวย
800
ราคาดีฮะราคาดีบิน
อะไรนะครับเขาขอบินหน่อย ขอบิน
อ๋อครับครับ
ขอบินคือแล้ว คนละบิน ร้านนี้ชื่อว่าร้านข้าวต้มบาทเดียว อยู่ในซอยสวนสยาม search Google Map เลย
เปิด บ่าย 2:30 นแล้วก็ปิด 3-4 ทุ่มก็มากินกันได้ถ้าใครอยากมาลองร้านข้าวต้มถูกๆราคาเป็นมิตรภาพกินข้าวได้ไม่อั้นมาก
ราคาเหมือนร้านข้าวต้มเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้วอะใครผ่านมาแถวนี้ก็มาลองดู
มาลองดูครับ โอเคครับบ๊ายบาย
ประมาณนั้นเจอกัน บ๊ายบาย